รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ตลอดหลายปีแห่งการเดินทาง รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีโอกาสยื่นมือช่วยเหลือผู้คนมากมาย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ พลังใจที่ส่งต่อจากรายการและการแบ่งปันจากคุณผู้ชมได้กลายเป็นแสงสว่างที่เปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
คุณเอกพันธ์ครับ
ครับ
คุณพอจะคุ้นๆไหมครับกับสะพานลอย
ผมเนี่ยคุ้นตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้ว ผมจำได้ว่าเราเคยมาช่วยผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอุ้มลูกพิการเนี่ย
ใช่
มาวางขายของอยู่บนสะพานแห่งนี้ แล้วก็คอยเปลี่ยนสะพานไปเรื่อย
ใช่ แต่เมื่อรายการของเราเนี่ยออกมาแล้วนะครับตอนนี้ชีวิตของคุณวาสนาเปลี่ยนไปเลย
ๆเหรอ
แล้วดีขึ้นไม่ต้องไปกระเตงเอาลูกไปขายของตามนู่นตามนี่อีกไม่ต้องแล้ว เพราะว่าตอนนี้คุณวาสนาเนี่ยมีงานทำเป็นหลักแหล่ง
ครับ
ไม่ต้องพเนจรไม่ต้องร่อนเร่อีกแล้ว
โอ้โห เอาละครับวันนี้นะครับ เราจะมาเยี่ยมคุณวาสนากันนะครับ เราจะไปดูกันนะว่า น้ำใจที่คุณผู้ชมนะครับ ได้ส่งผ่านรายการส่งมอบให้กับคุณวาสนาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ส่งผลให้กับชีวิตของเธอมีความเป็นอยู่อย่างไรครับ
ไปครับไป
ครับ
ย้อนกลับไปเรื่องราวของคุณวาสนากับลูกชายเป็นภาพที่ใครพบเห็นก็อดสงสารไม่ได้ ภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องอุ้มลูกชายผู้พิการทางสมองเดินขึ้นลงสะพานลอยทุกวัน เพื่อไปนั่งขายของเล็กๆน้อยๆบนสะพาน ชีวิตของเธอมีกันเพียงสองแม่ลูกทำให้เธอไม่สามารถฝากลูกไว้กับใครได้เลย รายได้แต่ละวันก็ไม่แน่นอน บางวันแทบขายไม่ได้ จนต้องใช้ชีวิตอย่างอดอดอยากอยากๆมองไม่เห็นหนทางว่าอนาคตจะเดินต่อไปได้อย่างไร จนกระทั่งรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมและได้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่ที่แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความลำบากเพียงใด แต่เธอก็ยังทุ่มเทเลี้ยงดูลูกด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีทางรายการจึงได้มอบทุนทรัพย์เพื่อให้เธอได้มีโอกาสตั้งหลักและค้นหาเส้นทางที่มั่นคงกว่าเดิม และในวันนี้ชีวิตของเธอได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเราจะพาคุณผู้ชมกลับไปเยี่ยมเธออีกครั้งในช่วงหน้าครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังจะพาคุณผู้ชมกลับไปเยี่ยมคุณวาสนาผู้หญิงคนหนึ่งที่แม้ต้องเผชิญความลำบากแต่ไม่เคยหยุดสู้เพื่อเลี้ยงดูลูกชายสุดที่รักครั้งก่อนเราได้มอบโอกาสเล็กๆเพื่อให้เธอมีแรงตั้งหลักและวันนี้เราจะกลับไปดูด้วยกันว่าชีวิตของเธอเป็นอย่างไร
อ๋อสวัสดี
ดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหอยู่ที่ตรงนี้
ค่ะ
นี่ห้องเราเช่าไว้เหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
นี่เขาเก่งใช่ไหม
เก่งค่ะ
นี่ป้อนอะไรเขาเนี่ย
ป้อนข้าวผัดฟักทอง
ปัดฟักทอง
ค่ะ
อ๋อนี่คืออาหารของเด็ก
คืออาหารประจำเขาเลย
ของ
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยน้องเพิ่งเริ่มทานข้าวหรือว่าหรือว่ากำลัง
ก็ก็อิ่มแล้วค่ะ
เพราะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตแม่พาขอไปนั่งคุยข้างนอกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเปิดเปิดการ์ตูนให้น้องเขาดูใช้เวลาไม่ไม่ไม่มากครับ
ไม่มาก ตั้งแต่ของเราได้ออกอากาศไปแล้วก็ทำเสนอเรื่องราวของคุณวาสนาไปตอนนี้เป็นไงชีวิต
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
เยอะไหมฮะดีขึ้นเยอะไหมครับ
เยอะค่ะเยอะเลยค่ะ
มากผมว่ามากเลย
ดีขึ้นเลยอะค่ะสบายใจทำงานมีแรงมีกำลังใจทำงานค่ะ
จากผมได้ข่าวว่าคุณวาสนาไม่ได้ไปขายของที่สะพานลอยแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานกองฝาดค่ะกทม
อ๋ออยู่กทมถือว่าเป็นงานที่เขาเรียกว่าเอ
ค่ะ คง่
อมีหลักมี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 ฐานก็คือว่าทำงานเกี่ยวกับ
ประจำเรียกงานประจำอืม
กองกวาดกองกวาดคือกวาดกวาดขยะกวาดของต่างๆตามถนนใช่ไหม
ฝาด ใช่ค่ะ
เอ้าแล้วพอลาคุณวาสนาออกไปทำงานเนี่ยแล้วใครดูดูน้องอะฮะ
น้องเขาก็อยู่ได้แป๊บเดียว ไปฝาดตีห้าตีห้าครึ่งกลับมา ก็มาป้อนข้าวป้อนอะไร เก้าโมงก็ไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
เป็นช่วงจังหวะจังหวะไปแล้วแล้วทำไงใครดู
ใช่ ก็เปิดการ์ตูนทิ้งไว้น้องก็ก็ดูการ์ตูน
อ๋อเปิดการ์ตูนให้น้องดูน้องก็ก็อยู่ม่วนอยู่กับการ์ตูน
คือ เมื่อก่อนนี้น้องเขาจะมีชีวิตที่อยู่กับคุณแม่อยู่หลังบ้างอยู่อะไรบ้างเขาก็เหมือนกับว่าโอเคไปไหนไปกับแม่ไปเรื่อยไปเรื่อยพวกเราคุณแม่นั่งขายของคุณแม่ก็อาจให้วางลูกไว้เปิด
ล่อนเล่ล่อนเล่ วางไว้
การ์ตูน
โทรศัพท์ให้ลูกดูไป
แล้วเขา
ก็ง่ายคือไม่ต้องเล่ร่อนละไม่ต้องหอบลูกแบกลูกไม่ต้องเอาของไปวาง
ใช่ ใช่
คอยมองซ้ายขวาเฮ้ยเทศกิจมาไหมคอยวิ่ง
ต้อง ต้องเสียค่ารถแท็กซี่
ใช่
อ่า
คอยเอาของไปส่งอย่างนี้คือชีวิตของเราตอนนี้คือสบายมากแล้ว
สบายดีขึ้นมากค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็คือมีต้นทุน สำรองไว้
อืม
เขา เราไปสมัครหรือว่าทางทางทางเทศเทศบาลเขาก็ให้เราเอง
ผอ ผอเขตมาเอาไปเลยค่ะมา
อ๋อพอเขตเห็นเห็นใช่ไหมว่าชีวิตของเราต้องมาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยบอกว่าต่อไปไม่ต้องมาขายของแล้วนะเดี๋ยว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เธอไปทำงานที่เทศบาล
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็น แผนกกองกวาดไป
ใช่ค่ะ
ทำงานก็ไม่มากด้วยอ่ะวันชั่วโมงหนึ่งเว้นอ่าชั่วโมงหนึ่งไปทำประมาณอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
ยื่นข้อเสนอมาให้เลย
ดีไหมเราชอบไหมอย่างเงี้ย
ชอบค่ะ ชอบ
กับ กับกับดีกว่าที่เราต้องไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีเวลาให้กับลูกมากขึ้นมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว
พักมันมีเวลาพักผ่อน
อ่า
มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น
จากนั้นมาเนี่ยเราเราคิดว่าเราจะหาทางที่จะ หารายได้เพิ่มเข้ามาไหมอยากอยากจะทำอะไรอีกไหม
คิดอยู่ค่ะ
อยากจะทำอะไรอ่ะ
ก็ถ้า หมดหน้าฝนก็คิดอยู่ว่าจะไปขายน้ำพริกตำน้ำพริกตามสั่งที่ตลาด
คิดว่าน่าจะขายได้
ขายได้
เดี๋ยวหมดหน้าฝนใช่ไหมแล้วเราก็จะทำน้ำพริก
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะสิ่งหนึ่งผมรู้เลยว่า คนที่ขยันทำมาหากินเนี่ยโดยที่ไม่ไม่ต้องไปไปรอโอกาสหรืออะไรอยากทำเองเพื่อหารายได้อย่างน้อยก็จะมีน้องนะที่เราต้องดูแลค่าห้องค่าไฟค่าน้ำที่รออยู่เพราะนั้นถ้าเกิดมันไม่มีตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันก็คงไม่พอ
อืม
ค่ะ
ผมอยากให้คุณวาสนานะครับพูดความในใจนะครับแล้วแล้วก็สิ่งที่ได้รับมาณตอนนี้
ขอขอบคุณสำนักงานฉลากกินแบ่งค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจ พี่ๆน้องๆทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผอ.เขตที่ให้โอกาสค่ะ ขอบคุณมากๆ
ครับ เราได้ฟังคุณวาสนาพูดนะครับ แล้วก็ดูคุณวาสนาที่ออกอากาศไปแล้วยังไงเราก็ซาบซึ้งตลอดนะครับเพราะว่า อย่างน้อยชีวิตของคุณวาสนาณตอนนี้นะครับก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับ
เยอะมาก
แล้วก็ได้มีงานประจำงานหลักอยู่นะครับนะฮะ
ใช่แต่ไม่ใช่ว่าชีวิตดีขึ้นแล้วเธอจะอยู่เฉยๆนะเธอก็ยังที่จะหางานทำจะหารายได้เข้ามาในครอบครัวเสมอนะครับ ก็นี่คือเป็นสุดยอดของคุณแม่ที่ต่อสู้เพื่อลูกพิการของเธอนะครับ โดยที่ไม่งอมืองอเท้า และสุดท้ายผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกน้ำใจที่ส่งผ่านทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง มอบให้กับเธอและลูกของเธอมาด้วยกันครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสู้ๆนะ
ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ร่วมกับคุณผู้ชมจุดประกายแสงเล็กๆแห่งความหวังให้กลายเป็นแสงสว่างที่นำทางชีวิตและสร้างจุดเปลี่ยนให้กับผู้คนมากมาย แต่การเดินทางของเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะร่วมกันส่งต่อแสงสว่างแห่งความหวังต่อไป เพื่อสานต่อคุณค่าของการให้ให้คงอยู่ในสังคมอย่างยั่งยืน รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.